เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันศุกร์ที่ หก มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า หัวข้อ ความกลัว ข้อพระคำหลัก โยชูวา บทที่หนึ่งข้อที่เก้า เก้า เราสั่งเจ้าแล้วไม่ใช่หรือว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด อย่าครั่นคร้ามหรือตกใจเลย เพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าสถิตกับเจ้าทุกแห่งที่เจ้าไป อ่านพระคัมภีร์ มาระโก บทที่หกข้อที่สี่สิบห้าถึงห้าสิบเอ็ด สี่สิบห้า แล้วพระองค์ตรัสสั่งให้พวกสาวกลงเรือทันทีและข้ามไปยังเมืองเบธไซดาก่อน ระหว่างที่พระองค์ทรงรอส่งฝูงชนกลับบ้าน สี่สิบหก หลังจากพระองค์ทรงลาพวกเขาแล้ว ก็เสด็จขึ้นภูเขาเพื่อทรงอธิษฐานที่นั่น สี่สิบเจ็ด เมื่อค่ำลง เรือของพวกสาวกอยู่กลางทะเล ส่วนพระองค์ประทับบนฝั่งแต่ผู้เดียว สี่สิบแปด แล้วพระองค์ทอดพระเนตรเห็นพวกสาวกกำลังตีกรรเชียงด้วยความลำบากเพราะทวนลมอยู่ พอถึงเวลายามที่สี่พระองค์ทรงดำเนินบนน้ำทะเลไปหาพวกเขา และพระองค์ทรงดำเนินเหมือนจะผ่านพวกเขาไป สี่สิบเก้า เมื่อพวกสาวกเห็นพระองค์ทรงดำเนินบนทะเล พวกเขาคิดว่าเป็นผี แล้วพากันร้องเสียงดัง ห้าสิบ เพราะว่าทุกคนเห็นแล้วก็กลัว แต่ในทันใดนั้น พระองค์แย้มพระโอษฐ์ตรัสกับพวกเขาว่า ทำใจดีๆเถิด นี่เราเอง อย่ากลัวเลย ห้าสิบเอ็ด พระองค์จึงเสด็จขึ้นไปหาพวกเขาบนเรือแล้วลมก็สงบลง พวกสาวกก็ประหลาดใจเหลือที่จะกล่าว เนื้อหา นักวิชาการพระคัมภีร์ได้ค้นพบคำว่า อย่ากลัว ปรากฏ สามร้อยหกสิบห้า ครั้งในพระคัมภีร์ และบางคนก็คิดว่าเป็นเพราะพระเจ้าบอกเราว่า อย่ากลัว ทุกวันในหนึ่งปีปฏิทิน แล้วทำไมท่านถึงต้องกลัว หลังจากการตายของโมเสส พระเจ้าทรงเลือกโยชูวาให้เป็นผู้นำของชาวอิสราเอล โยชูวาคงกลัว เพราะเคยเดินและทำงานร่วมกับโมเสส ชายที่อ่อนโยนที่สุดในโลก ซึ่งไม่รู้สึกว่าการนำชาวอิสราเอลเป็นเรื่องง่าย แม้แต่ในสมัยนั้น พระองค์ยังเรียกชาวอิสราเอลว่าเป็นคนหัวแข็งด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตาม โมเสสถูกตัดสิทธิ์ไม่ให้เข้าสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญาเพราะคนกลุ่มเดียวกันนี้ ใครก็ตามที่อยู่ในสถานการณ์เดียวกับโยชูวา จะต้องสงสัยในความสามารถของเขาในการนำชาวอิสราเอล พระเจ้าอาจสัมผัสได้ถึงความกลัวในตัวเขา และนั่นอาจเป็นสาเหตุที่พระองค์ตรัสถ้อยคำเหล่านี้ในข้อพระคำหลักในวันนี้ ท่านที่รักของผม จงเลิกกลัว เผชิญหน้ากับความกลัวของท่านผ่านพระวจนะของพระเจ้า ค้นหาข้อพระคัมภีร์ที่พูดถึงความกลัวของท่าน เขียนออกมาแล้วแปะไว้บนผนัง ตู้เก็บของ ลิ้นชักข้างเตียง หนังสือ แล็ปท็อป และอื่นๆ พูดพระวจนะของพระเจ้าอยู่เสมอในทุกสถานการณ์ที่ท่านกำลังประสบกับความกลัว ประเด็นการอธิษฐาน พระบิดา ขอกำลังข้าพระองค์เพื่อขจัดความกลัวออกไปจากชีวิตของข้าพระองค์ ในพระนามของพระเยซู อาเมน